คำเตือนระวังหวั่นไหว
30 ใจเกเรคือฉายาของ The Gayest Man หรือผู้ชายที่เก๋ที่สุดที่มีลักษณะเป็นหนุ่มอายุราว 30 ปี มีบุคลิกดี หน้าตาดี นิสัยร่าเริง ซึ่งมันก็ถูกระบุว่าเป็น SCP-230 ใจเกเรนั้นเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือคิดทำอันตรายใคร แต่ร่างกายของเขาต่างหากที่จะปล่อยสารบางอย่างออกมา หากใครได้สูดดมกลิ่นตัวเขาก็จะเคลิบเคลิ้มหลงไหลเหมือนติดสารเสพติดยอมตกเป็นทาสแล้วยิ่งถ้าใครได้สัมผัสตัวได้กินของเหลวอย่างน้ำลายหรือเหงื่อของเขาแล้ว คนผู้นั้นก็ถึงกับต้องเป็นบ้าน้ำลายฟูมปากและตาย
ตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบ
อะไรเอ่ย น่าสงสารที่สุดใน Ben10 ก็รถคันนี้ไง โดนทุบ โดนชน โดนยำแทบทุกตอน ส่วนอันดับที่ 2 ก็คงเป็นบักหำเควินนั่นแหละครับ เพราะต้องมาคอยซ่อมมันอยู่ตลอดฮะ บางทีเพิ่งซ่อมเสร็จหมาดๆก็โดนพังอีกแล้ว โคตรน่าสงสารอะ และนี่คือสภาพแขนของคุณเมื่อคุณโสดมานาน สงสัยทำงานหนักไปหน่อยฮะ เมื่อผมลืมโหลดทรัพยากรในเกม ฮีโร่ในเกม ก็จะประมาณนี้แหละฮะ Diamond Head เต็มไปหมด ไม่บอกก็น่าจะรู้นะว่าเกมอะไร กูไม่รับ แล้วกูก็ไม่เซ็นด้วย ไอ้บูธ ไอ้บูธ เอากูอีกแล้วนะมึงเนี่ย เจ้าฮาไปถึงไหนฮะ ภาคนี้กูไม่ได้เฉิดฉายไม่เป็นไร มึงยังจะเอากูมายำอีกเหรอ มึงเคยดูไหมภาค Omniverse อะภาคนั้นกูได้เฉิดฉาย กูได้เป็นพระเอก แต่ภาคนี้อะไร กูเป็นตัวร้ายยังไม่พอ กูยังจะโดนโฟอาร์มตบอีกเหรอ มึงจะเอาฮาไปถึงไหนฮะ มึงรู้ไหมกูเนี่ยระดับซูเปอร์สตาร์ ติ่งกูเยอะ คนรักกูทั่วประเทศ อย่าลูกทำมันเหมือนทำหมา มึงรู้จักไหม เนี่ย ลูกศิษย์สมรักคำสิง ลูกเอ๋ย สักวันหนึ่งลูกจะโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ผมอายุ 21 แล้วนะพ่อ ใช่ แต่มึงยังเปรียบเทียบเอเลี่ยน X กับพวกซูเปอร์แมนพวกโกคูอยู่เลย แล้วมึงเป็นอะไรไอ้สัสฮัลโหล
<laughs>
Ben10 23 จัสตินบีเบอร์ มันก็คล้ายๆอยู่นะ โฟอาร์มภาคคลาสสิก โฟอาร์มภาค reboot โดนยำเละเลยโฟอาร์มตู เอากูมาฆ่าชัดๆ ฮีทบลัสในร่างปกติ ฮีทบลัสในร่าง
คือลือน่ะ
มีหลายๆคนนะครับเถียงกันว่าบิ๊กชิลเนี่ยเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ที่เราเห็นกันในซีรีส์ original อันนั้นเป็นเพศชายนะครับ เพราะเพศหญิงมันเป็นอย่างนี้
เอ้ยตายแล้ว
โอ้ ปากมันกว้างขนาดนี้ใช่เหรอวะเอาไปได้ยังไงวะไม่อยากจะเชื่อเลยวะ โอ้ขายนี่ตัวใหญ่นะเว้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ใครเสียงดังไอ้นี่วะ โอ้ โอ้ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะเนี่ยมันอมไปได้ยังไงวะหน้าตาหัวมันเล็กนิดเดียวนะวะ โอ้ โห น่ากลัวจริงๆวะ
เฮ้ กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์ คงเพราะอย่างนี้เราถึงรักกันเหมือนพี่น้อง เพราะนายก็เหมือนกัน